สวัสดีครับ มาเจอช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับ ณ วันนี้ครับเป็นวันที่ 1 ตุลา 2563 ครับ หลังจากเมื่อวานครับเราได้เงินคืนในแอปกระเป๋าตังเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเครื่องบินครับ เพื่อนๆครับหลายๆคนคงมีคำถามสงสัยวิธีการเอาเงินคืน ค่าตั๋วเครื่องบินครับ หลังจากที่เราไปเที่ยวเสร็จแล้วว่ามันยุ่งยากไหมครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยไปเที่ยวจองตั๋วเครื่องบิน จองโรงแรม จนเรามีประสบการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาแชร์ครับ แต่ในหัวข้อที่เรามาแชร์ในคลิปเนี่ยเราจะแชร์คลิปเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอคืนค่าตั๋วเครื่องบินครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากไปดูคลิปเกี่ยวกับการจองโรงแรมครับ สามารถไปดูได้ที่มุมนี้ครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ ให้กับช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของเราครับ
คือการจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยเราสามารถทำได้ก่อนการจองโรงแรมด้วย ก็คือถ้าเราเจอโปรโมชั่นดีๆเนะเราจองตั๋วเครื่องบินไว้ก่อนเลยครับ แต่ว่าโรงแรมที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยต้องเป็นจังหวัดเดียวที่เราจองตั๋วเครื่องบินเนาะและอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน แค่นี้ก็ผ่านเกณฑ์ครับ 1ท่านครับจองตั๋วเครื่องบินและโรงแรมได้10สิทธิ์ก็คือ10คืนนะครับ ก็คือหมายความว่า เราใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วเราอยากจะไปเที่ยวต่อในครั้งถัดไปเราก็ทำได้โดยไม่มีปัญหาเลย การจองตั๋วเครื่องบินครับ ถ้าเราต้องการได้เงินคืนสูงสุด 2,000 บาทต้องทำยังไงครับ เรามีการคำนวณให้ดูว่าในเคสนี้นะครับ ถ้าเราจองตั๋วไปกลับ เช่น จองตั๋วไป 1,000 เราคิด 40% ครับ เราได้คืน 400 บาท เราจองตั๋วกลับ 1,500 บาทต่อขา 1,500 บาทคูณ 40% เท่ากับ 600 บาทถ้วน เท่ากับเคสนี้ครับ เราได้คืนเงินประมาณ 1,000 บาท ถ้าเราอยากได้เงินคืน 2,000 บาทสูงสุดของตั๋วเครื่องบินครับ เราต้องทำยังไง ไม่ยากเลยครับ เราก็จองตั๋วไปกลับมูลค่า อย่างน้อย 5,000 บาท พอคูณ 40% ก็เท่ากับ 2,000 พอดีครับ ทั้งนี้ครับ เพื่อนๆคงสงสัยว่าใน1 Booking เนี่ย เราสามารถจองเกิน 2 ที่นั่งได้ไหม ในเคสนี้คือทำได้ เช่นยังไงครับ ถ้า A เดินทาง ไปเที่ยวโดย Booking ตั๋วเครื่องบินเนี่ย ร่วมกับผู้โดยสารรวมกันทั้งหมด 4 ท่าน ใน Booking เดียวกันนะครับ A ต้องจองโรงแรมอย่างน้อย 2 ห้องสำหรับ 4 ท่านในคืนเดียวกันครับ ก็สามารถรับสิทธิ์การคืนตั๋วเครื่องบินสูงสุดคนละ 2,000 บาททำได้ไม่มีปัญหา และเพื่อนๆถามกันต่อครับ ถ้าใน1 Booking ที่เราต้องลงทะเบียนเนี่ย เราสามารถบวกลูกหรือบวกผู้สูงอายุที่เขาไม่ได้ลงทะเบียนในโครงการเที่ยวด้วยกันได้ไหม ได้ ถ้าตัวเราลงทะเบียนแล้วเพื่อรับสิทธิ์สูงสุดก็คือ 2,000 บาทได้โดยมีปัญหาครับ แต่ทั้งนี้ครับ Booking ที่จองโรงแรมต้องเป็น Booking เดียวกับผู้ลงทะเบียนตั๋วเครื่องบินนะครับ เคสนี้ครับเรามา ยืนยันสิทธิ์ครับณวันที่30กันยาครับสิทธิ์ที่ใช้ได้ของห้องพักเนี่ยเหลืออยู่3,600,000สิทธิ์ส่วนตั๋วเครื่องบินยังเหลือเยอะครับอยู่ที่1,900,000สิทธิ์นะครับ หน้าตาเลยวิธีการขอคืนครับมุมซ้ายล่างเนาะ ก็จะเป็นที่เขียนว่า ลงทะเบียนขอรับเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน จากนั้นเนี่ยมันจะเด้งมาที่หน้าที่เขียนว่า รับสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินนะเราก็มุมขวาล่างสีแดงครับลงทะเบียนรับสิทธิ์ตั๋วเครื่องบินเราก็ทำตามไปเลยนะครับ หลังนั้นมันจะเด้งมานี่หน้าตาล็อกอินเนาะเราก็มีการใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ลงทะเบียนในโครงการบวกบัตรประชาชน ใส่ไปเสร็จปุ๊บก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบ ในระบบก็ได้ให้เรากรอกชื่อนามสกุลติ๊กโรงแรมที่เราเดินทางเนาะ แล้วก็ใส่ Booking Number ง่ายมากเลย เมื่อทำเสร็จแล้วครับมันจะโชว์หน้าตาว่าระบบได้บันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วโปรดตรวจสอบข้อมูล การขอรับสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์อันนี้เราสามารถเข้าไปเช็คได้ครับว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไร ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการใส่ข้อมูลเข้าไปครับเพื่อดูว่าสิทธิ์เราที่เราลงทะเบียนและอยู่ในขั้นตอนไหนณวันที่7กันยาครับ ด้านล่างเลยตอนนี้อยู่ระหว่างการให้สายการบินตรวจสอบเนาะ หลังจาก7กันยาเราก็ติดตามมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งวันที่29กันยาเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งมันก็จะบอกว่าได้รับอนุมัติการคืนเงิน G Wallet ผ่านแอปกระเป๋าตังค์ เคสนี้คือ1 Booking สูงสุด2คน และตอนนั้นเนี่ยได้คนละ 1,000 เคสนี้ก็เลยได้ 2,000 บาทนะครับแต่ปัจจุบันมีการปรับเกณฑ์เป็น 2,000 และต่อคน และนี่คือหน้าตาที่ระบุชัดเจนเลยว่า สถานะล่าสุดคือด้านล่างเนาะณวันที่29กันยาเนี่ยก็ได้มีการ อนุมัติเพื่อเตรียมจะโอนเงิน 2,000 บาทเนี่ยเข้าสู่แอปกระเป๋าตังค์ให้ทุกคนและเงินก็เข้าอยู่ในแอปกระเป๋าตังค์ 2,000 เรียบร้อยแล้วนะครับเดิมเรามีเงินอยู่10 บาทนะแล้วก็รวมเป็น 2,010 บาทถ้วน แล้วเพื่อนๆสงสัยว่าเวลาเงินเข้าแอปกระเป๋าตังค์จะเอาไปทำอะไรล่ะเราสามารถโอนเป็นเงินสดได้ด้วยนะ นี่ครับที่ผมวงกลมไว้เลยสีแดงๆนะโอนเงิน วิธีการโอนเงินเลือกเลยครับเพื่อนๆถนัดพร้อมเพย์หรือเลือกแบงค์ที่เราใช้บริการได้ไม่มีปัญหา ยอดที่เราต้องการโอนก็คือ 2,000 เลยเนาะที่เราได้รับเข้ามาเสร็จปุ๊บกดคำว่ายืนยัน พอยืนยันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ให้ใส่พินครับ6หลักที่เราใช้อยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับมันก็จะเป็นหน้าตาที่บอกเลยว่าแอปกระเป๋าตังค์เนี่ยเราได้โอนเงินวันที่30กันยาพอเงินเข้าปุ๊บเราก็โอนเงิน 2,000 นี้ออกไปเพื่อไปชำระค่าตั๋วเครื่องบินหรือชำระบัตรเครดิตที่เราเที่ยวในโครงการเนาะแต่ถ้าใครอยากชำระค่าสาธารณูปโภคทำได้ไหมทำได้ ก็มาที่ตรงนี้ครับหน้าจอหลักเลยแล้วเลือกคำว่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนาะ เคสนี้ครับเราก็ลอง test ละเราจ่ายค่าไฟ50 บาท 90 สตางค์ก็จ่ายได้เลยง่ายสะดวกไม่มีปัญหาครับ แล้วเรามา ดูรายละเอียดของการจ่ายเงินค่าเครื่องบินอีกครั้งหนึ่งครับเคสนี้เราไปเที่ยวเนี่ยเข้าสู่ในเกณฑ์รอบที่2เนาะเราไปเที่ยวในช่วงของ1ถึง15พอเราเที่ยวกลับมาเสร็จปุ๊บเราลงทะเบียนเลยเราสามารถลงทะเบียนได้ก่อนที่16ถึง20พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บภายในวันที่30เราก็ได้เงินจริง แต่ถ้าใครไปเที่ยวระหว่างช่วง16ถึง31ของแต่ละเดือนเนาะก็ลงทะเบียนหลังจากกลับมาเสร็จปุ๊บเงินก็จะเข้าวันที่15กันยาโดยไม่มีปัญหาครับ สรุปครับเคสนี้ที่เล่าให้เพื่อนฟังทั้งหมดเนี่ยเพื่อนๆคงสงสัยว่าระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นยื่นจนกระทั่งได้เงินคืนเนี่ยใช้ระยะเวลากี่วัน เคสนี้เราใช้เวลาทั้งหมด 22 วันครับ ตั้งแต่ยื่นวันที่ 7 อนุมัติ 29 และเงินคืนเข้าวันที่ 30 นะครับ ไม่ยากเลยครับเพื่อนๆ
ท้ายสุดนี้ครับถ้าเพื่อนๆครับมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินนะครับหรือการขอคืนเงินในโครงการเราเที่ยวด้วยกันครับ เพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์ครับในคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้เราทำคลิปหรือคอนเทนต์อะไรครับสามารถคอมเมนต์มาให้เราได้เลยครับยังไงครับฝากติดตามช่อง Artarai เที่ยวไงไปได้บ่อยครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ